สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรการพอกหน้าจากมะละกอสุกนะคะ ผลไม้ไทยๆที่มีสรรพคุณทางด้านความงามค่ะ ต่อผิวพรรณของเรานะคะ มะละกอสุกค่ะ ช่วยลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวพรรณสดใส และยังช่วยปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสนะคะ เพราะว่าในมะละกอสุกมีเอนไซม์ที่ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายให้หลุดออกมาค่ะ มะนาวนะคะ มีวิตามินซีที่ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใส ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ช่วยลดสิว ลดปัญหาหน้ามันได้ด้วยค่ะ น้ำผึ้งนะคะ ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มไม่ทำให้ผิวแห้ง และยังช่วยลดการอักเสบของผิวด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรพอกหน้ากันนะคะ สูตรนี้จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวใสขึ้นเรื่อยๆนะคะ และยังช่วยลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ ผิวหน้าที่หมองคล้ำก็จะกลับมาขาวกระจ่างใสขึ้นได้ด้วยค่ะ นี่นะคะนำมะละกอสุกไปปั่นหรือว่าไปบดให้ละเอียดนะคะ ใช้ประมาณ 1-2 ช้อนชาค่ะ ติ๋งใช้ 2 ช้อนชานะคะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำมะนาว 1 ช้อนชานะคะ น้ำผึ้ง 1 ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สูตรพอกหน้าที่ดีสูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้จะช่วยปรับสภาพผิวให้ขาวกระจ่างใส ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคะ นี่ค่ะ ให้พอกทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีแล้วล้างออกค่ะ แนะนำว่าให้พอก 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวเราไปพอกหน้ากันเลยค่ะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ถ้าทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ และยังช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคะ ไปลองทำสูตรพอกหน้าสูตรนี้ดูนะคะ ถ้าบ้านใครมีมะละกอสุกเหลือก็ลองทำได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ